วัคซีนนะคะเป็นสายการบินไทยนะคะแอร์บัสนะคะ เที่ยวบินนี้นะจะนำวัคซีน จากชิโนแวคนะคะจำนวน สองแสน โดสนะคะเดินทางถึงประเทศไทย นะคะนี่คือ หน้าประวัติศาสตร์อ่าก็มีเสียงตบมือนะคะที่เครื่องบิน
After that, the vaccine will be delivered to the warehouse. And now the media, you can follow to the warehouse to uh, observe the very first vaccine that will be unpacked.
การบริหาร เรื่องการบริหารจัดการเรื่องวัคซีนมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะมีปัญหาผลกระทบอะไรอยู่บ้าง แต่รัฐบาลก็อย่างมียิ่งยวดในการที่จะทำให้วัคซีนนั้นได้มาตามกำหนด แล้วข้อสำคัญก็คือวันนี้วัคซีนเป็นความต้องการของคนทั้งโลกนะครับของหลายประเทศด้วยกัน นั้นก็แน่นอนครับมันก็มีหลายๆอย่างที่มีปัญหาอยู่บ้างแต่ผมก็ถือว่าเป็นปัญหาที่เพียงเล็กน้อย นะครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่เข้ามาในรอบแรกแล้วก็รอบต่อๆไปก็ได้รับความยืนยันว่า ก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเป็นที่มัน คาดการไม่ได้ ก็ต้องเข้ามาตามระยะเวลาที่เราได้แจ้งไปแล้วนะครับผมได้รับคำยืนยันจากทั้งทาง สถานทูตจีนทางท่านอุปทูตนะครับแล้วก็ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขมาแล้วผมกราบเรียนว่าวัคซีน ไม่ว่าจะวัคซีนล็อตไหนก็ตามเป็นวัคซีนของคนไทยทั้งประเทศ เป็นที่เราต้องน่าภาคภูมิใจว่าต่อไประยะที่สอง นะที่เราจะจัดหาในล็อตต่อๆไปเราก็จัดหาเพิ่มเติมในขณะที่เราผลิตวัคซีนชีวภาพของเรายังมีจำกัดอยู่เราก็มีจัดหาเพิ่มเติมให้มันเพียงพอที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับคนในประเทศของเราได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของทางฝ่ายการแพทย์เขาจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง นั้นวัคซีนวันนี้ที่เข้ามาก็จะต้องใช้เวลาในการเตรียมการสักระยะหนึ่ง เช่นกันนะครับใช้เวลาในการเตรียมการเพื่อจะเข้าสู่การฉีดนะครับส่วนใครจะฉีดบ้างอะไรบ้างหรือฉีดก่อนฉีดหลังนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่ท ทางกรรมการพิจารณาขึ้นมาแล้วก็สบคให้ความเห็นชอบไปด้วยกันเพราะเราทำงาน หัวหน้าส่วนกลางหรือหรือเจ้าหน้าที่ทุกอย่างที่ช่วยแก้ปัญหาของเราได้เป็นไปตามขั้นตอนของเรานะครับอย่างไม่มีอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้นะครับทุกอย่าง แน่นอนครับการทำงานเพื่อคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศเป็นหลายล้านคนมันต้องมีปัญหาหมดมีปัญหาในขั้นต้นเราต้องแก้กันต้องช่วยกันแก้ไขด้วยความเข้าใจนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง สหรัฐจีนนะครับที่ได้ พิจารณาในการส่งวัคซีนล็อตแรกให้เราในเดือนนี้นะครับแล้วก็ในงวดต่อๆไปก็เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้แล้วเดิมนะครับ ในเรื่องของตรงนี้นายกก็คงคงหมดหน้าที่ในวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับจากนั้นก็เป็นเรื่องของหน่วยงานที่ต้องพิจารณาในเรื่องการฉีดฉีดเมื่อไรฉีดกับใครต่างมันมีมันมีข้อกำหนดอยู่แล้วแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องให้ความสำคัญกับพื้นที่ที่มีความมีความเสี่ยงสูงในขณะนี้นะครับกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูงในการแพร่ระยะที่สองนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันแวรี่ไปตามสถานการณ์ นะก็กราบเรียนว่า วัคซีนได้มีการทดสอบคุณภาพมาแล้วเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการเตรียมการมีการดูในเรื่องของการขนย้ายต่างมีปัญหาอะไรบ้างหรือไม่วันนี้ก็เป็นที่น่าดีเราก็ได้วัคซีนอีกยี่ห้อมาอย่างที่คนทราบอยู่แล้วอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะก็มีแผนในการเตรียมการอีกอันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้สังคมนี่มีความขัดแย้งกันอีกเรื่องวัคซีนนะเราต้องมีความเป็นหนึ่งเดียวในการที่แก้ปัญหาของประเทศของเรานะครับผมขอบคุณคุณทูตขอบคุณในส่วนของ เจ้าหน้าที่สำนักงานนะครับและขอบคุณไปยังประธานาธิบดีจีน นายกจีนด้วยนะครับที่ได้ ได้ ให้ความสำคัญให้ความเอาใจใส่ในสิ่งที่รัฐบาลได้ได้ ประสานไปนะครับ ในเรื่องพาณิชย์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เรื่องความมั่นคงของประเทศนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ในที่ทำทุกอย่างมาถึงวันนี้ได้นะครับ ของทางหนึ่ง ก็ต่อไปคงอยากจะให้ทาง คุณทูตได้ชี้แจงนะครับว่าในส่วนของทาง